สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นเตรียมอนุบาลทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆนะคะ ต้องมาเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ หนังสือตัวเราให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนที่หน้า สามสิบเจ็ด กันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ถนนนะคะ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ควรเคารพกฎจราจรและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ด้วยการข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือการใช้สะพานลอยนะคะ ในรูปที่เด็กๆเห็นนะคะ คุณครูกำลังพาเด็กๆข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนนเนี่ย เด็กๆควรจะข้ามตรงทางม้าลายหรือสะพานลอยเท่านั้นนะคะ ในกิจกรรมนี้ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะตามจุดนะคะ ลากขึ้นไปเป็นเสาไฟจราจรนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาอวดกันนะคะ สวัสดี ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ เรียนหนังสือเสริมประสบการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเรียนหนังสือเล่มนี้ต่อเลยค่ะ สนุกกับตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน้าที่ แปดนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเปิดหนังสือแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าแปดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีตัวเลข วาดภาพตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะอ่าในรูปนี้นะคะ หนึ่ง มีวัวหนึ่งตัว สอง มีสุนัขสองตัว ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ ให้สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมส่งมาให้คุณครูเมย์ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราทั้งสองกิจกรรมนะคะ เด็กๆก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ